ยกกระหม่อม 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 ยกกระหม่อม
Enjoy เกี่ยวกับอนิเมะ เป็นแบบอนิเมะเฮดนะ เป็นอนิเมะเฮดนะ เฮดหยัง เฮนไตไง เป็นเกย์อะ สวัสดีครับ ผม มิสเตอร์ PLAYER อนิเมะ อันนี้เป็นช่องใหม่ของผมที่ทำคลิปส้นตีนหน้า มาตั้งแต่สมัย PLAYER GAMER TH ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อช่อง เรื่องของกูครับ
What? What the fuck?
ล้อเล่นนะครับ ถ้าเปลี่ยนชื่อช่องนี้เพราะว่า
มึงเฮ็ดอีหยัง
ที่ผมเปลี่ยน
อิหยัง
ที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นี่ก็คือ กูขี้เกียจเล่นเกมครับ ถามว่าทำไมขี้เกียจเล่นเกม ก็กูขี้เกียจไงครับ
ไอ้สัส
เพราะว่าทำไมโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าทำเกมแล้วมันก็จะแหลกอะไร
แหลกแม่งว่าโหลดเกนชินได้แม่ง โทรศัพท์กากเลยไง
และหลังจากนี้เราก็จะเปิดช่องใหม่ชื่อว่า Mister PLAYER Anime เป็นช่องเกี่ยวกับการ เราจะมาถามเขากันว่า เขาชอบอนิเมะแนวไหน ไอ้เหี้ย ไม่ไก่ที่ไหนร้องวะ อ่ะ คุณชอบอนิเมะแนวไหนครับ
ไอ้แม่งดิ
What the fuck?
เป็นแนว
สัตว์ตีกัน
อนิเมะ ใช่ เราจะตัดเป็นแนวอนิเมะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคลิปลั่น คลิป
อนิเมะแม่งมาอยู่ทางถนน
เขาก็จะแบบใส่แบบโลลิมานั่งใส่ว่าโลลิแบบ
นี่ฉากเคี้ยวอยู่ในไม่ใช่ใหม่ๆแม่ง
นี่คือพนักงานอีกคนหนึ่งของผม เราจะมาพูดว่าอยู่ช่องนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้าง
นี่เก๋
ช่วยนะครับ เผื่อผมเกย์ครับ และหลังจากนี้เราก็จะทำคลิปแบบ
เกย์
ตี
เฮ้ย เหี้ย ใจเย็นแม่ คุยกันเหี้ยอะไรนักหนาวะ
แล้วก็จะทำคลิปแบบสุดตีนแบบฮาๆ เร็วๆ เหี้ยๆ เลย
ดูมีม
ใช่ เป็นแบบมีม
ดูมีม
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 คลิปเกี่ยวกับการดูมีมนะครับ
ตัดไปเลย
แล้วก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการแกล้งคน อันนี้มีคลิปแกล้ง
กล้า ใจใส่อุกีก็อยู่กับว่าสองคน
ถ้าใครอยากให้ทำคลิปนี้มึงดันเลยนะ ดันเลยนะครับ ดันเลยนะ มีใครเห็นกู
ติดตามแสนหลายไป
ฝากด้วยสำหรับ ว้าว
เฮ้ย เหี้ย ใจเย็นแม่ คุยกันเหี้ยอะไรนักหนาวะ
เออ ก็ขอฝากด้วยสำหรับช่อง MRPA
แล้วกูก็ยังกูต้องถือป้าย FBI ตรงนี้แล้ว
ถามว่าทำไมถึงมีป้าย FBI
ยำกระหม่อม
ใช่แล้ว พวกเราคือ FBI แต่ไม่ใช่ตัว F เป็นตัว เออ นั่นแหละ ก็ขอฝากด้วยสำหรับช่องนี้ เป็นขวัญกำลังใจให้กับ
ช่องน้อง
ประเทศไทยที่จะเดินก้าวต่อไปนะครับ ก้าวต่อไปด้วยครับ
เกี่ยวกับการเมือง
ท่านผู้ชม ฝากด้วย ผมก็จะฝากแค่นี้เลยสำหรับการเปิดช่องใหม่ที่ตรงถนน ไม่รู้จะทำไปเพื่อเหี้ยอะไร เปิดแบบธรรมดามึงก็เปิดไม่ได้ มึงพากูมา open air open door หรือว่าจะมา
ไอ้สัตว์ คัด
What? What the fuck?